ส่งซิกซิก
ลอตเตอรี่เอามาดูดิ
ครับ
มีอะไรบ้าง
มีเบอร์อะไรบ้าง
มีหมดแล้วครับพี่
มันกลับหัวเนี่ย
แต่ถ้าผมมาอย่างนี้ล่ะครับกลับไหมครับ
กูจะซื้อข้างนี้บอกมันสิ บอกมันดิเฮ้ย
ทำไม
เอาให้มันบิดมานี่กูชอบดูเลขล่างนี้บิดมันบน
พี่รู้สึกยังไงพี่รู้สึกยังไง พี่รู้สึกยังไงครับ
เจ็บครับ
ไอ้น้องไม่ใช่ตำรวจนะ
ไม่ใช่ครับพี่
แล้วจะไปไหนเนี่ย
ไปท่องเที่ยวครับ
นักท่องเที่ยวแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ขนอะไรไปนักหนาเนี่ยย้ายบ้านไง
เปล่าครับพี่ไปท่องเที่ยวหาประสบการณ์ชีวิต
จบอะไรมา
จบเอกครับพี่
เอกอะไร
เอกที่เอกเอก
เฮ้ยจบอะไรมาวะ
โทรครับ
โทรหาใคร
ผมจะโทรโทรโทรครับ
โอเค ไอ้น้องจบอะไร
เอกเอกเอกครับ
เฮ้ยน้องจบอะไรวะ
จบโทร
คิว
โทรไม่ได้ โทรโทรโทรไม่ได้ไอ้เหี้ยนะเขาตัดแล้วครับ
คนรับของมาแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่ที่นัดไว้ตรงนี้ป่ะ
โอ้นั่นดีคนไหนวะคนไหนอะ
หน้าตาเขาเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไง
คือเขาบอกว่าใส่รองเท้าสีส้มใส่กางเกงยีน ใส่เสื้อขาว
ใส่เสื้อขาว
ใช่ใช่ใช่ อวบๆหน่อยอวบๆเขาบอกอวบๆหน่อย
ไอ้ที่นั่งอยู่อะอวบทั้งโต๊ะเลยนะ
โอ้ใครจะเถียง
โอเคเห็นแล้วเห็นเป้าแล้วโอเคนิ่งๆนะ พี่นัดผมไว้ใช่ไหมครับ
ผมจะไปเที่ยวครับ
จะไปเที่ยวใช่ไหมครับนัดเอาของ
มันตรงกับที่เขาบอกตรงไหนเล่า
ก็นี่ไงอ้วนๆรองเท้าสีส้ม
ไหนสีส้ม
นี่ไงรองเท้าสีส้มนี่ครับอันนี้สีส้มไหมครับ
ยืน
อ๋ออันนี้ชมพูส้ม
ใช่ครับชมพูส้ม
แต่แกยีนยีนใช่ยีนที่ไหนเล่า
พอเวลาช่วงมันนะปล่อยให้เล่นยาวเลยพอเวลากูจะเล่นมากโทรโทรโทรแม่งไม่ให้เล่น
ดักตำรวจ
ถูกคนยังเนี่ยถูกคนยัง
น่าจะเป็นสองคนนี้ใช่ไหม <coughs> โอ้พร้อมแล้ว นัดไว้เหรอ
อย่ามีพิรุธดิ
เตรียมตัว
ผมว่าใช่
ส่งซิกซิก
ส่งรหัสกลับไปสิว่าใช่หรือเปล่า
ไม่ส่งเสียง
คนละมุกครับไม่ใช่แต่
ไอ้คุณน้องเกี่ยวอะไรเนี่ย
ผมเป็นคนขายลอตเตอรี่ครับ
แล้วมึงพูดทำไม
ผมไม่ได้เป็นตำรวจนะครับ
โอเค อันนี้นะชัวร์นะ
เฮ้ยพี่ไม่ต้องลุกเผื่อมีคนเดินเอามาเลยส่งของมันดิ
พี่ครับ เขาให้เอามาให้พี่ครับ
พี่ไม่ใช่ตำรวจใช่ไหม
ไม่ใช่ตำรวจครับผมไม่ใช่ตำรวจครับ
นี่นึกว่าตำรวจตั้งนานโถ่เอ้ยไปนะน้องนะ
เอาอีเหี้ย
เฮ้ยมันนี่
อ๋อ แล้ว อันนี้เงินเอาไปคืนมัน
ครับพี่ครับอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เช็คดูดิ
เป็นฟ่อนเลย
ใหญ่มากไปกลับ
ไปเว้ย
เดี๋ยวก่อนครับพี่ครับบาโวพร้อมบาโว404 LE 60ชาร์จได้เลยชาร์จได้เลยพร้อมเลยชาร์จเลย เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
โทรได้เลยนะเพราะว่าชาร์จเรียบร้อยแล้ว
หมด
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี